อีที่ไม่ได้แปลว่าดี ภาษาญี่ปุ่นแบบคันไซ ปกติคำว่าดีในภาษาญี่ปุ่นก็คือ อี แต่ในภาษาคันไซจะบอกว่า เอ ตัวอย่างเช่น เอหนอ เอหนอ ได้เหรอ โอเคเหรอ อีหนอ เอหนอ เอหรอ เอหรอ เอเด เอเด ได้แน่นอน เอหรอ เอหรอ จะเป็นภาษาแบบพูดกับเพื่อนนิดนึงนะครับ จะไม่ค่อยสุภาพ เอหรอ เอหรอ ได้ได้ เอหรอ เอหรอ ก็ดี ไม่ดีเหรอ เอหรอ ก็ดีนี่ เป็นคำถามไง เอหรอ เอหรอ ก็ดี ใครสนนะ ก็ได้อะ เอหรอ เอยัง เอยัง ดี มันดี เอยัง ดี เอยัง เอนา เหมือนอีนา ดีจังเลยนะ ดีจังเลยนะ เอนา เอเด เอเด เหมือนอีเดสเนะก็ดีนะ เออ คิดว่าคุณก็ชอบด้วยนะ เอเด เอเนน เอเนน มันดีนะ แนะนำแนะนำนะครับ ได้ได้ เอเนน เอเนน it's okay it's okay เอคาระ เอคาระ เหมือนอีเดสคาระนะครับ ก็ได้ ก็มันได้ เออ น่ะ ฉันว่าดี เอคาระ เอคาระ ทำไปเหอะ ทำไปเหอะ เอคาระ เอวะ เอวะ no thank you ไม่เอา อ่า ดี อี ที่ไม่ได้แปลว่าดี โอเค ที่ไม่ได้แปลว่าโอเค เอวะ ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า อีเดส อีเดส ไม่เอา ไดโจบุ เอเด เอเด ก็บอกว่าไม่เป็นไรไง เอเด เขาบอกว่าก็ได้ เขานี่ใครอะ เอเด
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。